สวัสดีค่ะ ทัดอยู่กับ Next Gen Sport สีขาวหล่อสะอาดตาคันนี้นะคะ กับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีการตกแต่งหน้าทรงยุโรปอเมริกานะคะ ให้ดูเท่และดุดันแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ว่ามีการแต่งอะไรบ้างนะคะ จุดแรกใส่เป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตสีขาวแล้วก็สีเทาดำนะคะ พร้อมกับใส่ลวดลายเป็นม้ามัสแตงสีขาวนะคะ ตัวสกู๊ปเนี่ยทำให้ตัวฝากระโปรงรถดูสูงขึ้น และโดยรวม body รถก็สูงขึ้นด้วยค่ะ จุดถัดมาที่มีการตกแต่งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ถอดกระจังหน้าเดิมออกเลยนะ ใส่เป็นตัวกระจังหน้าของ Raptor วี หก ค่ะ ฟอนต์สีดำขอบสีขาว FORD นะคะ และด้านล่างที่เป็นรูระบายรังผึ้งแบบนี้สามารถระบายอากาศจากห้องเครื่องได้จริงนะคะ และมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สาม จุดแบบนี้ค่ะ เลือกได้นะว่าชอบเป็นสีขาวสีส้มหรือสีเหลืองค่ะ แต่สียอดฮิตก็คือสีส้มนี่เองค่ะ ถัดมานะคะใส่ครอบไฟหน้าทำให้ดวงตาไฟ Daytime Running Light มีความเฉียบคมค่ะ ดูด้านข้างเลยค่ะ คิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เป็นไซส์ขนาด หก นิ้วนะคะ ยาวโค้งมาแบบนี้นะคะ พร้อมกับใส่หมุดสีเงินให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมมองไปที่ยางนะคะ ด้านข้างรถคันนี้นะคะ มีการยกสองนะคะ เสริมสมรรถนะ ด้วยการใส่ปีกนกปรับองศาของโยง ใส่ลูกหมากกันโคลงและติดโช้คให้เรียบร้อยใช้กันไปยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าสู่หรือเข้าอู่บ่อยๆนะคะ และใส่กับแม็กไซส์ สิบแปด ลายมาเวลสีดำก้าน V คลิปเงิน ยาง oversize all terrain ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ วันหยุดเตรียมออฟโรดกันเลยนะคะ หรือจะตั้งแคมป์ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ ด้านข้างทำลวดลายพิมพ์คำว่า Ranger สีดำสาดโคลนยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ และมีการติด roll bar แขนยาวของ ที ที วาย ค่ะ มีความแข็งแรงนะคะ ยึดโยงได้จริงใช้งานได้จริงพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ของ roll bar ที ที วาย คันนี้ค่ะ ครอบไฟท้ายตกแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวอักษร Ranger ด้านหลังนะคะ R A N G สีดำแบบนี้เลยค่ะ หล่อมาก ๆ เลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับ Next Gen Sport สีขาว กับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจติดต่อทัดได้เลยออกรถกับทัดง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ทัดมีบริการให้คำแนะนำทุกอย่าง ในวันนี้ทัดขอลาไปแล้วนะคะ